สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาคุยถึงเครื่องขุด Bitcoin นะครับ ว่ามีเครื่องไหนที่ยังขุดได้แล้วรายได้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีเครื่องไหนขุดเหรียญอะไรนะครับ ได้เท่าไหร่บ้างนะครับ นี่ตอนนี้เลยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็จะมีเหรียญอันแรกก็คือ ดี ซี อาร์ เป็นเบรกสองห้าหก อาร์ สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ขุด ดี ซี อาร์ นะครับ แล้วก็มีตัวของ Doge นะครับ แอล ที ซี นะครับ เจน Algorithm Scrypt นะครับ ตัวนี้ก็จะขุดเหรียญ Doge กับ แอล ที ซี นะครับ อัลกอริทึม ชา สองห้าหก นะครับ ก็จะมี บี ที ซี บี ซี เอช บี เอส วี เอฟ ซี เอช นะครับ ที่ขุดได้ หน่วยก็จะเป็น ที เอช นะครับ ส่วน Scrypt เนี่ยจะเป็น เอ็ม เอช นะครับ ตัวของ ดี ซี อาร์ ก็เป็น ที เอช แล้วก็ตัวของ เอ อาร์ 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 แซด อี ซี แซด อี เอ็น นะครับ อัลกอริทึมเป็น Equal Hash นะครับ หน่วยก็จะเป็น K S O นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงหน่วยแตกต่างกันนะครับ อย่างแรกนะครับคือตัวของเหรียญนะครับ มันมีความยากง่ายต่างกันนะครับ อย่าง เอ็ม เอช เนี่ย มันก็คือหน่วย เมกะแฮช นะครับ เคยเห็นเน็ตหนึ่งเมก สองเมก ร้อยเมกนะครับ พันเมกก็เป็นหนึ่งจิกนะครับ อ่า เพราะงั้นความยากของตัว Litecoin Dogecoin มันยังน้อยอยู่ มันก็เลยเป็น เอ็ม เอช นะครับ ส่วน ที เอช เนี่ย มันก็คือ Terahash นะครับ ซึ่งถ้าเห็นฮาร์ดดิสก์นะครับหนึ่ง Terahash ก็คือ หนึ่งพัน จิกเลยนะครับ ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งไปเลย เพราะงั้นตัวที่ขุดยากก็คือจะเห็นว่าเป็น ที เอช ก็คือจะมี ดี ซี อาร์ นะครับ แล้วก็ บี ที ซี ที่มันจะขุดยากนะครับ ส่วน K S O เนี่ยมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ เป็นหน่วยโซเลย ซึ่งเป็นคนละอัลกอริทึมเลยนะครับ K ก็คือกิโลนะครับ ซึ่งน้อยกว่า จี เอช อีกนะครับ ก็เป็นความยากของการขุดนะครับผม เออ เป็นแรงขุดนะ ที่มันต่างกันจากความยากนั่นเองนะครับ แล้วก็แต่ละเครื่องนะ ผลิตออกมาแรงขุดเท่าไหร่บ้าง ก็จะมีช่องนี้นะครับ เป็นช่องของแรงขุดนะครับ ก็จะเรียงลำดับลงไปเลยนะครับ ตั้งแต่ สี่สิบแปด ที เอช นะครับ แล้วก็เป็นหน่วย เอ็ม เอช แล้วก็ ที เอช แล้วก็ K S O นะครับ โอเค ช่องต่อไปนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือรู้แล้วเราเป็นรุ่นนะครับ เป็นรุ่นของเครื่องขุด Bitcoin นะครับ ช่องแรกก็คือเป็นผู้ผลิตประกันเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้า Bitmain จะประกันหนึ่งปี Whatsminer ประกันหนึ่งปี ส่วนตัวของรุ่นอื่นๆนะครับ Bitmain บางรุ่นประกันหกเดือนนะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นๆก็จะประกันหกเดือนนะครับ ก็ตัวนี้ จะประกันผู้ผลิตก็จะมี จัดส่งผ่านเว็บได้หรือว่าฝากเราจัดส่งได้แต่มีค่าบริการนะครับส่วนเรื่องการซ่อมอะไรเงี้ยก็ช่างเราก็พยายามทำซ่อมให้เร็วที่สุดนะแต่ว่าก็ต้องรอคิวนิดนึงนะครับเพราะว่าการ maintenance เครื่องส่งไปค่อนข้างเยอะนะครับก็ มีกลับมา maintenance นะครับก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อย่างแรกนะครับก็ มาดูอีกอันนึงนะครับก็คือ แรงขุดและกินไฟแล้วก็ราคานะครับ ราคาก็คือจะอยู่ที่เครื่องนะครับอย่างเครื่องที่แรงที่สุดก็จะราคาสูงนะครับเป็นหลักแสนเลย พอเครื่องอ่า แรงขุดน้อยลงมาก็จะไล่ราคาลงมานะครับ ยิ่งเครื่องที่กินไฟน้อยๆประหยัดไฟนะครับ จะราคาค่อนข้างสูง เพราะว่ามันใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นด้วยนาโนเมตรที่มันเล็กลงนะครับ อ่าก็จะทำให้ราคาเครื่องค่อนข้างสูงขึ้น เดี๋ยวเรามาทำรายได้อ่าช่องอื่นๆก็คือรายได้ค่าไฟกำไรนะครับ รายได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ ตัว รายได้ของอ้างอิงจากเว็บกับตัวของ Pool นะครับ อันนี้ก็มาอยู่ที่เครื่องของ ตัวเว็บ Asics Value นะครับเราก็ เทียบกับ Antpool ได้เนี่ยมันก็จะลองดูกันว่ามันไม่ต่างกันมากนะครับเราก็เลยใช้ Asics Value นะครับ เพื่อความง่าย เรามาดูนี่ก่อนเลยตัว BTC นะครับ เราใช้ตัว หนึ่งร้อย ที เอช เพื่อที่คำนวณง่ายนะครับ รายได้ก็ แปดแปดเก้าจุดห้าหนึ่ง นะครับ เราขอไปใส่ตารางเราตรง BTC นะครับตรงนี้นะครับ อ่าดอลลาร์นะครับ แล้วก็หนึ่งร้อย ที เอช นะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอใส่สูตรนะครับ เท่ากับ ตัวของ ที เอช นะครับ เอาตัวของ เดี๋ยวผมขอลบก่อนนะครับดอลลาร์นะครับ คูณสามสิบสามนะครับบาทตอนนี้แล้วก็ หารด้วยหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือจะได้รายได้นะครับต่อหนึ่ง ที เอช นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะใส่ผิดนะครับ โอเค ค่ามันอาจจะติดอะไรมานะครับ ช่องว่างนะครับ ก็เลยทำให้เพี้ยน โอเค ก็ได้ตกวันละประมาณ สองร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ ผมขอปัดขึ้นเป็น สองร้อยเก้าสิบสามจุดห้าสี่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเหรียญอื่นอีกนะครับ ก็จะมีตัวของ ดี ซี อาร์ นะครับ เดี๋ยวผมขอ search ด้วยอัลกอริทึมนะ อ่า มันก็จะบอกมานะครับ อ่ะ เราเอาตัวที่หารง่ายๆ ก็ตัว ห้าสิบสอง แล้วกันนะครับ ห้าสิบสอง รายได้ก็จะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสี่สอง นะครับ เราก็มาใส่ตารางของเรารายได้แรงขุด ห้าสิบสอง ที เอช นะครับ ต่อหนึ่ง ที เอช เท่าไหร่ก็เอา ห้าสิบสอง นะครับ เอาตัว สี่สิบเก้า คูณด้วย สามสิบสาม นะครับ หารด้วยแรงขุด ก็จะเป็นแรงขุดต่อหนึ่ง ที เอช อันนี้ก็ประมาณ สามสิบเอ็ด กว่าอ๋อ โทษครับ ใช้ผิดช่อง เราใช้เป็นต่อเดือนนะครับ ใช้ตัวนี้ โอเค ผิดผิดผิด เราก็ขอปัดเป็น อ่า เก้าร้อยสี่สิบจุดแปดสอง นะครับ โอเค ก็ทีนี้ ตัวนี้ตัว แอล ที ซี นะครับ แอล ที ซี รายได้เท่าไหร่ แอล ที ซี แอล ที ซี ก็จะเป็นอัลกอริทึมที่เป็นสคริปต์นะครับ เราก็เลื่อนมาที่สคริปต์นะครับ อ่า ใช้ขอใช้ตัว สองพันสอง ตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเก้า นะครับอันนี้ก็จะ สองพันสอง เอ หก เราไม่ได้ใส่ในนี้เพราะว่าของค่อนข้างหายากนะครับ เราก็จะเท่ากับตัวนี้คูณด้วย สามสิบสาม นะครับ แล้วก็หารด้วยแรงขุด ก็จะใช้เป็น สิบเอ็ดจุดหกห้าสอง นะครับโอเค ใกล้หมดแล้วนะครับ ต่อหนึ่งเคโซนะครับ เราเอาอะไรบ้าง อ่า เราเอาตัวของเคโซ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง เคโซก็จะเป็น Eco Hash นะครับ Eco Hash อ่ะ Eco Hash เราขอเลือกเป็นตัว อ่า Eco Hash ตัว ห้าสิบ แล้วกันนะครับ อ๋อ ตัว สิบ น่าจะง่ายสุดนะครับ ตัว สิบ ตัว สิบ ตัว Eco Hash สิบ จริงๆมันมี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะ เอ็กซ์ สิบเอ็ด ผมยังไม่ได้เอามา เดี๋ยวจะ เอ็กซ์ สิบเอ็ด จะเป็นขุด Dash นะครับ ก็สามารถขุดได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไว้จะทำอีกทีหนึ่ง เพิ่มตัว Dash แล้วก็ e-strong เนี่ยก็มีนะครับ พวก เค ดี อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ ผมใช้ตัว เก้า มินิละกันนะครับ รายได้ก็จะอยู่ สิบเจ็ดจุดสี่แปด ตัวนี้เป็น เค โซ นะครับ ตัวนี้ก็ สิบ ก็จะเท่ากับ ตัวนี้คูณ สามสิบสาม นะครับ หารด้วย สิบ นะครับ ใช้ค่านี้เลยแล้วกันนะครับ ต่อ หนึ่ง เค โซ ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้แล้วนะครับว่าแต่ละเครื่องรายได้เท่าไหร่ การกินไฟเท่าไหร่ การกินไฟเนี่ย ค่าไฟเนี่ยผมก็จะเอาหน่วยนะครับ อของวัตต์นะครับ คิดที่ สี่ บาทนะครับ ที่ไฟ สี่ บาทบ้านเราเลยนะครับ ก็จะได้เท่านี้เลย ทุกตัวเราใช้หน่วยค่าไฟ สี่ บาทนะครับ จริงๆ ถ้า ที โอ ยู มันจะอยู่ที่ สามจุดแปด สามจุดเก้า ด้วยนะครับ แต่นี้เราเป็น สี่ บาทไฟทั่วไป ก็ตัวไหนมีติดลบไหม ก็มีนิดนิดนึงนะครับ ติดลบก็คือจะเป็นพวก แซด เก้า นะ อ่า แซด เก้า ยังติดลบอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายได้กันไล่ทีละรุ่นนะครับ มารุ่นแรกนะครับ ดี ซี อาร์ ดี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ สามแสนหกหมื่น ก็คือ เก้า เดือนคืนทุนนะครับ ถ้าไม่หักไฟก็ เจ็ด เดือน ตัวอื่นแล้วเรียงลงมานะครับ ก็ประมาณ สิบสี่ เดือน สิบสาม เดือนนะครับ แล้วก็ไม่หักไฟก็ แปด เดือน หก เดือนอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน แอล ที ซี ก็จะมีได้ตั้งแต่ แอล เจ็ด นะครับ แอล สาม นะครับ รายได้ก็ตอนนี้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ตัวแรงสุดตัว แอล เจ็ด ของเรานะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น แอล ที ห้า ก็จะเหลือ สองหมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็ แอล สาม ก็เหลือประมาณ หกพัน นะครับ ต่อเดือนนะครับ Mini Doge สองพัน ต่อเดือนนะครับ แล้วก็การคืนทุนก็จะประมาณนี้นะครับ ห้าจุดหก เดือน สิบหก เดือน เก้าจุดห้า เดือน แปดจุดหนึ่ง เดือนนะครับ สิบเก้า เดือนนะครับ เป็น อาร์ โอ ไอ นะครับ ถ้าไม่หักไฟก็จะเหลือ ห้า เดือนกว่าๆถึง สิบสาม เดือน แล้วก็ตัว เอส สิบเก้า Pro นะครับ ตัวนี้เอ่อก็จะกินไฟเยอะหน่อยนะครับ ก็จะค่าไฟอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท รายได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับ เริ่มตั้งแต่สอง เอ่อ รายได้ รายได้เลยตั้งแต่ สามพันเก้าร้อย จนถึง สามหมื่นสองพัน นะครับ ค่าไฟก็จะ เก้าพัน นะครับ พอหักค่าไฟก็จะเหลืออยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับ สองร้อยถึงสองหมื่น การคืนทุนถ้าเกิด อาร์ โอ ไอ ก็ตั้งแต่ สิบสาม เดือนนะครับ สิบ เดือนนะครับ ก็ เอส สิบเก้า น่าจะคุ้มสุดตอนนี้ สิบ เดือนนะครับ ที สิบเก้า สิบเอ็ด เดือน Avalon ก็ สิบ เดือนนะครับ ก็ได้อยู่ แล้วก็ตัวอื่นๆก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าเดือน แต่ถ้าไม่หักไฟก็คืนทุนเร็วสุด สอง เดือนเลยนะครับ ก็เป็น เอช เก้า นั่นเอง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น แซด สิบห้า แซด สิบห้า ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ เดือนนะครับ ที่คืนทุน หักค่าไฟก็ สิบสาม เดือน แซด สิบเอ็ด สิบหก เดือน แซด สิบเอ็ด เจ ยี่สิบเจ็ด เดือน ก็ค่อนข้างนานอยู่ แต่ถ้าไม่หักไฟก็จะเหลืออยู่ประมาณ เก้า เดือนนะครับ ก็ แซด สิบเอ็ด ก็น่าสนใจนะครับ เจ็ด เดือน แต่ถ้าไม่หักไฟก็ สิบหก เดือน อ๋อ ก็นานอยู่นะครับ อ่า แซด เก้า ตอนนี้ด้วย Bitcoin มันลงนะครับ เดี๋ยวราคาเครื่องก็จะค่อยๆปรับลงนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาก่อนได้ ซึ่งการคืนทุนเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะ อยู่ที่ประมาณ สิบ เดือนกว่าๆ เร็วสุดตอนนี้ก็เป็น แอล สาม มั้งที่หัก แอล เจ็ด เร็วสุด ห้าจุดหก เดือนนะครับ ก็จะเป็น แอล เจ็ด ตัวนี้นะครับ รายได้ประมาณแสนหนึ่งตอนนี้ต่อเดือน ราคาอยู่ ห้าแสนห้าเก้า นะครับ รองลงมาก็จะเป็น เอ่อ ถ้าหักไฟก็จะเป็น แอล สาม นะครับ เป็น Refurbish นะ สองแสนสองหมื่นแปดเก้า Refurbish ถ้ามือสองเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง กว่าๆ แต่แนะนำเป็น Refurbish ดีกว่านะครับ หรือเป็นเครื่องใหม่เลยก็เพิ่มมาเป็น เก้า เดือนนะครับ ก็หน้าเร็วสุดตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คืออย่างที่บอกก็คือตอนนี้รายได้ Bitcoin มันลง แต่ถ้า Bitcoin มันขึ้น การคืนทุนก็จะเร็วขึ้นนะครับ และด้วยตอนนี้นะครับ คนก็หันมาเล่นเครื่องขุดเยอะขึ้นนะครับ ทำให้ราคาเนี่ยมันเลยยังไม่ลงเยอะ เพราะว่าตอนนี้ Ethereum นะครับ ก็อาจจะมีการ fork นะครับ ในอีกไม่นานนะครับ ก็จะมีการ fork แล้วก็อาจจะขุด Ethereum ไม่ได้ หรือขุดได้แต่รายได้น้อยมากๆ เพราะมี Diff Bomb ด้วยนะครับ เพราะมันจะมีเอ่อ fork ไม่มีค่าธรรมเนียมแก๊สละนะครับ แล้วก็เพิ่ม Diff Bomb ด้วย ก็อาจจะลดลงไปแบบฮวบๆเลยเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รายได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เราด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ